เดี๋ยวทำไมตั้งแต่เกิดมาทำไมเราต้องถือเบอร์เกอร์มาด้วย แล้ว นี่โค <laughs> ก็ความที่ชอบคูคิดก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็ อันนี้ หมายถึงตัวคุณเองใช่ปะ ไม่ผมไม่มีทางที่จะเล่นเจสัน ว้า skin นี้ผมชอบที่สุด skin คูชิดแบบเท่ ฮัลโหลบาลูเยโมใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอโชว์เฮ้ย ดีดนิ้วไม่เป็นไปอยากดีดนิ้วแต่ดีดนิ้วไม่เป็นเพื่อจะทำเป็นมาเฟีย <laughs> ผมชอบ skin นี้อ่ะของแชนน่ารัก อันไหนดูซิที่ skin ที่เพื่อนผมชอบอันไหน อันไหนน่ารัก ไหนน่ารัก อันนี้กระเทยสีบ ไม่ผมไม่มีทางจะเป็นแชนไม่เอา ผมจะเป็นครูคิด ผมชอบครูคิด โอเค แย่จิกบู <laughs> ผมพูดมัน ดู skin ว้า ดูเท่แต่ผมไม่เอา ไหน skin ที่แบบไอ เชเลกี้มันขี่หลังกันมันอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะผมเห็นเชเลกี้ ตาลาเล่ อันนี้ชุดธรรมดาก็ดึก เอ้า ผม เย้ ลา เดี๋ยว ผมจะทำเสียงมันนะ เย้ เย้ ดูแล้ว Let's go yeah นั่นไปโดนแชน ว้า I love coolkidd I love coolkidd มันทำอะไรอยู่ตรงนู้นอะ